ครับพบกับผมป๋ามนคนเล่าเรื่อง นะครับ ผมเป็นคนที่ ชอบอ่านหนังสือ เกี่ยวกับการสร้างแรงบันดาลใจอะไรพวกนี้ แล้วก็พวกหนังสือการบริหารนู่นนี่นั่นจริงๆอ่านหนังสือกับทุกประเภทนั่นแหละ เสร็จแล้วก็ ชอบ เขียน อ่านเสร็จก็เขียน short note เขียนอะไรบันทึกไว้ก็มี ไอ้ที่ short note ไว้เนี่ยเป็น สิบสิบเล่มนะครับ อันนี้ผมก็จะมาอ่านให้ฟังเป็น บางเรื่องบางตอนที่ผมได้ short note ไว้ อันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะเป็นข้อคิดคติอะไรพวกนี้นะเนี่ยอันนี้ผมเขียนไว้ว่าเกลียวคลื่นสร้างศิลปกรรมบนโขดหินได้ฉันใด คนเราก็สร้างความสำเร็จบนอุปสรรคได้เช่นกัน นี่เขียนไม่นานแล้วเนี่ยแต่ผมก็จำไม่ได้ <laughs> มันก็มีความหมายดีนะก็คือไอ้โขดหินเนี่ยถ้าเป็นโขดหินธรรมดา นะบางทีมันอาจจะไม่สวยแต่พอมีคลื่นไปซัดมันเนี่ยมันก็ ทำให้หินนั่นน่ะ ก็อะไรเป็นรูปร่างนู่นนี่นั่นแล้วก็เนื้อหินก็จะละเอียด ถ้า เราเคยไป เกาะซิมิลันเงี้ยเราก็จะเห็นโขดหินที่สวยงาม อันนั้นก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งเป็นข้อคิดอันเป็น คือข้อคิดเขาก็เปรียบเทียบมาจากไอ้เจ้าของจริงที่เราเห็นในชีวิตเรานี่แหละนะ แล้วใน คนเราเนี่ยมันมี อุปสรรคอะไรเยอะแยะถ้าคนที่ เรียกว่าใช้อุปสรรคให้เป็นประโยชน์อ่ะ มันก็เอาอุปสรรคนั้นนะมา ทำให้เป็นความสำเร็จได้เช่นกันคือนำอุปสรรคมาเป็นโอกาส จริงๆเนี่ยถ้าเราจะไปหาโอกาสอะไรต่างๆเนี่ยมันยากนะ แต่ถ้าเราไปเจออุปสรรค บางอย่างแล้วเราคิด positive อ่ะคือคิดแบบคิดบวกอ่ะ บางทีเราแปลงอุปสรรคนั้นอ่ะเป็นโอกาสได้เลยนะผมก็เจอมาหลายครั้งแล้ว ในชีวิตของผมเนี่ย พอเราเห็นเป็นอุปสรรคปุ๊บแล้วเราไม่กลัวไงเราก็สู้มัน แต่เราต้องสู้ด้วยแบบมีความคิดด้วยนะ ในที่สุดเนี่ยกลายเป็นว่าเราเอาอุปสรรคนั้นน่ะมาทำให้เกิด อะไรเขาเรียกว่าอะไรโอกาสได้สร้างโอกาสทางธุรกิจได้อะไรได้พวกนี้เยอะแยะเลยนะครับหลายครั้ง นะครับอันนี้ถ้าหลายๆคนนำไอ้ตรงนี้ไปใช้เนี่ยมันก็จะดีเป็นผลดีกับเรานะอุปสรรคมันไม่ได้ทำลายเราหรอก มันสร้างเราต่างหาก นะ อีกอันหนึ่งผมเขียนไว้เนี่ยทุกชีวิตมีอิสระ ในการเลือก ทำหรือไม่ทำสิ่งต่างๆแต่ไม่มีอิสระในการแก้ไขสิ่งที่ทำลงไปแล้วโอ้โหอันนี้ คมนะครับคม <laughs> ไม่รู้บันทึกมาได้ยังไงผมไม่รู้ว่าผมบันทึกมันได้ยังไงงงเหมือนกันนะครับ <laughs> นานแล้วนี่ตั้งแต่ปีอะไรแล้วเนี่ย หลายปีแล้วปี52นู่นน่ะปีนี้ปี65แล้วอะโอ้10 กว่าปีละเนี่ยเขียนไว้นานจนลืม ทุกชีวิตเนี่ยเราเลือกทำได้จริงๆเราเลือกได้นะครับ ว่าจะทำหรือไม่ทำในสิ่งต่างๆแต่ก็บอกว่าไม่มีอิสระในการแก้ไขในสิ่งที่ทำลงไปแล้วก็คือสิ่งที่ทำลงไปแล้วนะเรากลับไปแก้ไม่ได้จริงๆนะครับอันนี้จริงๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะทำอะไรก็คิดซะก่อนนะครับคิดให้ดีซะก่อนแล้วก็ค่อยทำนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราอาจจะต้องเสียใจไปทั้งชีวิตก็ได้ นะครับ อันที่3ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่เกิดจากพลังขับเคลื่อนภายในวงเล็บแรงบันดาลใจ มากกว่าสิ่งจูงใจภายนอก ก็คือมันเกิดจากตัวเราเนี่ย inside out คือแรงบันดาลใจภายในที่จะทำให้มันสำเร็จนะ มากกว่าที่จะมีสิ่งจูงใจบางทีมีไอ้นู่นนี่มาล่อใจบางทีเราก็ไม่ทำนะ <laughs> ก็ไม่ทำ แต่ถ้ามีแรงบันดาลใจภายในเนี่ยคือขับเคลื่อนจากข้างในเนี่ยมันมีพลังมากกว่า มันก็จะทำให้เราทำงาน ที่ยิ่งใหญ่ได้สำเร็จนะโอเคอันนี้ก็ต้องไปตรงมาอยู่แล้วนี่เนาะแต่ทำไมบางคนบางทีเราก็ลืมสิ่งเหล่านี้ไปเนาะ โอเคนี่มีอีกอันนึงอันสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดมีเยอะเดี๋ยวผมเลือกมาแล้วกันการต่อสู้จะมีแต่ผู้ชนะกับผู้แพ้ พร้อมกับความเสียหาย ความร่วมมือ จะมีเพียงแต่ผู้ชนะและผู้ชนะ ด้วยกันทั้งคู่และไม่มีอะไรเสียหายอ๋อนี่ก็ตรงไปตรงมาชัดเจน ธุรกิจการค้าหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่การเมืองก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเราไปต่อสู้ฟาดฟันเนี่ยมันก็เสียหายอ่ะ มีชนะมีผู้ชนะมันต้องมีผู้แพ้แล้วก็มีความเสียหายขึ้นมาทางใดทางหนึ่งนะแต่ถ้าร่วมมือกัน นะครับก็ชนะกับชนะเท่านั้นแล้วก็ไม่มีบาดเจ็บล้มตายนะฮะ ไม่ต้องไปเป็นผู้ชนะบนซากกองศพหรืออะไรพวกนี้หรือสิ่งปรักหักพังทั้งหลายเนาะ โอเคพอละสั้นๆแค่นี้เดี๋ยวเยอะไปนะครับจะไม่เป็นที่จดจำนะเดี๋ยวเบื่อกันซะก่อน โอเคครับสวัสดีครับ